สวัสดีค่ะ น้องแนนจาก Honda หลักสี่นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โชว์รูมพระนคร Honda Automobile ค่ะ สาขาหลักสี่รามอินทรา กม.2 นะคะ ที่นี่นะคะ มีศูนย์ซ่อมสีตัวถังครบวงจรเลยค่ะลูกค้า แต่วันนี้นะคะ น้องแนนจะพาทุกคนมาชมรถ Test Drive ค่ะ เรามีให้เลือกทดลองขับหลายรุ่นหลายสีกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องแนนจะพาไปชมรถ Test Drive กันนะคะ อุ๊ย วันนี้มีรถส่งมอบด้วยค่ะ รถใหม่ค่ะ เป็น City Hatchback SV สีเทาโซนิกค่ะลูกค้า สวยมาก ๆ เลยค่ะ ติดโบพร้อมส่งมอบเลยค่ะ
I believe I can fly.
Play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Nagawa namin ito habang bilog din.
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงรถ Test Drive กันแล้วนะคะ ลูกค้า ข้างหน้าเราเนี่ยก็เป็นรถ Test Drive นะคะ เรามาชมที่คันแรกกันเลยค่ะ คันแรกเนี่ยจะเป็น Accord Turbo สีดำค่ะคุณลูกค้า คันถัดไปนะคะจะเป็น Civic Turbo RS สีน้ำเงินค่ะ คันถัดไปนะคะก็จะเป็น City eHEV ค่ะ น้องใหม่เลยค่ะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันมากค่ะ คันถัดไปนะคะจะเป็น City Turbo RS สีขาวค่ะ ส่วนคันถัดไปนะคะจะเป็น City Hatchback ค่ะ สีขาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะผู้ชม รถสวยไหมคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ Test Drive รถยนต์ Honda ทุกรุ่นนะคะ เรามีให้ test หลายรุ่นหลายสีกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ Test Drive ก็สามารถติดต่อน้องแนนได้นะคะ ที่โชว์รูมพระนครฮอนด้าหลักสี่รามอินทรา กม.2 ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ